คำถามแรกเลยไม่ต้องอ้อมค้อม ทำไมอันวาอิบราฮิมเนี่ยถึงได้สทร แส่ทุกเรื่องนะฮะ
ครับ
เร็วมากเหลือเกินนะครับคืองานนี้นายกไทยประเทศไทยก็เพิ่งจะบอกไปบอกว่าจะระงับนะครับปฏิญญาเอาไว้ก่อนนะครับ
ครับ ครับ
ยังไม่ทันได้ยกเลิกเลย แต่อันวาอิบราฮิมสทรเข้ามาเลยบอกว่าขอฟื้นสันติภาพกลับมาใหม่ แล้วก็โทรหาแล้ว ทำไมมันเร็วขนาดนี้ครับเสธ.แมวครับ
ครับก็อย่างว่าแหละครับ ท่านก็ต้องท่านอันวาก็ต้องชิงจังหวะหน่อยขอเป็นพระเอกอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ณสถานการณ์เนี้ยเราก็อยู่ที่จุดยืนของเราครับเราฟังนายกรัฐมนตรีของเราเป็นหลัก สิ่งที่ท่านอันวาสื่อนั่นนะเราก็ฟังไว้ แต่เราจะเชื่อว่ามันจริงไม่จริง เราก็รอฟังจากปากนายกรัฐมนตรีไทยเป็นหลักก็เท่านั้นเองแหละครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรใช่ครับ
คือที่คนไทยกังวลเนี่ย เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ย รอฟังจากไทยมันก็จะเป็นอย่างที่อันวาพูดเสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะที่บอกว่าจะขอให้มีการหยุดยิงในสมัยรัฐบาลแพทองธาร ที่คุณภูมิธรรมเป็นรักษาการนายก ก็เนี่ยแหละอันวานี่แหละปูดข่าวออกมาก่อน บอกว่าจะขอให้มีการเจรจาหยุดยิงอย่างไม่มีเงื่อนไข คนไทยเราก็เฮ้อเฮ้อเฮ้อเราจะเจรจากันจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย ปรากฏจริงในเวลาต่อมาเป็นจริงอีก เอ้า ครั้งต่อมาเนี่ยมาเซ็นสัญญา ยี่สิบหก ตุลาในอาเซียนเนี่ย ก็อันวาเขาก็พูดก่อนอีก เฮ้ยมันก็จริงอ่ะ คนนี้อันวาพูดก่อนอีกแหละนะฮะ มันดูเหมือนกับว่าอันวาสั่งไทยได้อะ หรืออันวามีลูกพี่ใหญ่เป็นอเมริกาอยู่ข้างหลัง หรือยังไง หรือเขารู้เห็นเป็นใจกันยังไงหรือเปล่าเนี่ย มันมีข้อสังเกตแบบนี้บ้างไหมเสธ.แมวครับ
ที่จริงก็สังเกตก็คือเหตุปัจจัยเนี่ยแหละครับท่านอันวาก็ไม่ได้ถึงจะมีเอกสิทธิ์อยู่คนเดียวคือต้องฟังทั้งไทยกัมพูชาแต่สำคัญสถานการณ์ไอ้สุดท้ายเนี่ยมันมีพี่ใหญ่สหรัฐเข้ามาเกี่ยว ฉะนั้นเราต้องอนุมานว่าจริงๆเนี่ยท่านอันวาก็มีข้อจำกัดเหมือนกันนั่นแหละนะครับต่อว่าเหมือนเป็นต้องเป็นตัวที่ต้องมาจุดต้องเป็นตัวจัดการให้เกิดการประชุมเพราะว่าผู้นำใหญ่สหรัฐจะมานี่ครับจะมาลงนามร่วมแล้วก็จะถือโอกาสมีการลง เอ็ม โอ ยู เรื่องแร่หายากอันนะมันก็เป็นไปแต่มาถึงณตอนนี้สถานการณ์ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปบริบทเปลี่ยนแปลงไปอันเนี้ยชื่อว่าน้ำหนักต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่ฝ่ายเราฝ่ายไทยเนี่ยคือท่านนายกรัฐมนตรีเป็นหลักละบริบทเปลี่ยนไปคือยังไงก็พอดีไอ้ที่มาลงนามในสัญญาปฏิญญาร่วมกันทั้งหลายรวมทั้งพี่ใหญ่สหรัฐมาเป็นพยานเนี่ยปรากฏว่าไอ้การปฏิบัติตามปฏิญญานั่นน่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยที่คาดหวังว่ากัมพูชาจะไม่ละเมิดก็มีการละเมิดไอ้ตามข้อตกลงอีกแล้วฉะนั้นตรงเนี้ยก็เชื่อมั่นว่าถ้าจะมีเกิดการหารือการประชุมร่วมอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องอะไรครับยึดหลักอย่างเดียวฟังจากฝ่ายไทยกันเองฟังจากนายกรัฐมนตรีกันเองและสถานการณ์บริบทที่เปลี่ยนแปลงไปตอนนี้อันเนี้ย มันยังไม่ใช่จังหวะที่จะมาคุยกันละ มันเป็นจังหวะที่ฝ่ายไทยเนี่ยจะต้องมีการตอบโต้นะครับในการปฏิบัติการทหารที่เข้มข้นขึ้นเพียงแต่ขึ้นอยู่ว่าจะเป็นวันวอเวลาใดใช่ครับผมครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าในอนาคตอันใกล้นี้เร็วๆนี้ที่คุณอนุทินอาจจะต้องเดินทางกลับมาจากจีนก่อนเนี่ยนะครับ เกิดสมมุติว่าคุณอนุทินไปมาเลจริงๆ
ครับ
แล้วก็ไปคุยฟื้นสันติภาพจริงๆเนี่ย
ครับ ครับ
คนไทยจะว่ายังไงเนี่ย คนไทยจะโมโหไหม ขึ้นไหม คนไทยจะขึ้นไหม
อา
เสธ.แมวว่า
อาโมโหแน่แล้วเชื่อว่าท่านอนุทินไม่ทำหรอกเพราะก็เหมือนประเมินสถานการณ์ออกเหมือนกันกำลังจะมีแต้มต่อทางการเมืองถ้ามาเดินจังหวะสถานการณ์แล้วไปเดินแบบนี้นะอ้าวไอ้แต้มต่อที่คิดว่าจะได้นะกลายเป็นแต้มลบเลยและจะเป็นลบแบบมากด้วยเพราะกระแสสถานการณ์ตอนนี้พี่น้องประชาชนต้องการคำตอบว่าไอ้ปฏิบัติการทางทหารที่จะเข้มข้นขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เพราะทางกองทัพก็เป็นคนสื่อเองว่าเอ้ยถ้ามีขาขาดที่เจ็ดที่แปดเนี่ยเป็นไปไม่ได้แล้วมันจะต้องมีการโต้ตอบทางปฏิบัติการทางทหารและขณะเดียวกันนายกก็เหมือนส่งสัญญาณว่าอ่ะ ให้เป็นดุลพินิจเป็นอำนาจเต็มๆของฝ่ายทหารที่มองแล้วว่าถ้าจะปฏิบัติการได้ก็ต้องปฏิบัติการฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าเกิดยังหันลีหันขวางเอาถอยเอากลับไปคุยอะไรต่างๆเนี่ย รับรองได้รัฐบาลเสียแต้มสถานการณ์เนี้ยมันเป็นสถานการณ์ที่น่าติดตามนะครับเพราะว่าการจะเสียแต้มเนี่ยไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลนะกองทัพก็มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเสียแต้มเพราะกระแสของพี่น้องประชาชนตอนนี้ เขาเหมือนว่าถึงจุดเนี่ยแหละ ที่บอกว่าเอ้ยต้องมีการตอบโต้แล้วล่ะแล้วเขาก็เชื่อขีดความสามารถว่าการตอบโต้ของเราเนี่ยเรามีความชอบธรรมแล้วคงจะเป็นการปฏิบัติการแบบจำกัดเขตแต่จะต้องมีการสั่งสอนฝ่ายกัมพูชาให้เห็นว่าฝ่ายไทยเนี่ยมีศักดิ์สงครามโดยเฉพาะทางทหารที่เหนือชั้นกว่าแล้วพร้อมที่จะปฏิบัติการณบัดนี้และตั้งแต่นี้ไปอ่ะให้กัมพูชาต้องระมัดระวังไว้ใช่ครับผมครับ
แต่ทีนี้มาเลเซียเนี่ยอยู่ในเกณฑ์เป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ตอนนี้ว่าจะเป็นคนร้ายหรือเปล่าด้วยนะ <laughs> ท่านผู้ชม
อ่าอันนี้อาการหนักขึ้นพอมาถึงจากทัศน์ที่ปรากฏมาเรื่อยๆเนี่ย
มา
ในสายตาของพี่น้องประชาชนฝ่ายไทยนะทางการทหารฝ่ายไทยนะและแม้กระทั่งฝ่ายการเมืองอ่ะเริ่มตั้งแง่ตั้งข้อสงสัยตรงนี้ละใช่ครับผมครับ
เสธ.แมวอยากตั้งข้อสงสัยไปกับเขาด้วยไหมครับ แต่ว่าเสธ.แมวอาจจะถูกข้อครหาจากอันวาอิบราฮิมก็ได้ เพราะว่า เนื่องจากอะไร เนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับ สสของมาเลเซียเนี่ยเขา อยากจะให้แบบรัฐบาลมาเลเซียเนี่ยช่วยไป ไปจัดการพลเอกรังสีในประเทศไทยหน่อยดิว่ามากล่าวหา อันวาอิบราฮิมบอกว่าเป็นไส้ศึกอาเซียน คือหมายความว่าเป็นประธานอาเซียนแทนที่จะทำประโยชน์ให้อาเซียน
ครับ
ดันไปเอาอเมริกาเข้ามาแทรกแซงอาเซียน ดันไป เอ่อ กลายเป็นไส้ศึกทำให้คนมาแทรกแซงในอาเซียนเนี่ย อ้อ อะ อันนั้นพลเอกรังสีกล่าวหารุนแรงอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ว่าเสแมวอยากกล่าวหาอะไรบ้างไหมครับ มีตั้งข้อกล่าวหาไหม ให้อันวามาพิสูจน์หน่อยสิ
ก็คงไม่ต้องแล้วครับ เพราะว่า
<chuckles>
ก็ถือเป็นเสรีภาพเนี่ยยังไงอาเซียนเราเนี่ยเราก็เป็นประเทศแนวประชาธิปไตยด้วยกันเป็นเสรีภาพส่วนบุคคลก็ต้องใจกว้างๆหน่อยครับเป็นการฟังทัศนะนะครับของอดีตบุคคลที่จริงๆแล้วก็อยู่
อืม
ออกนอกมานอกกองทัพแล้วนะครับก็ ก็เพียงแต่รับฟังไว้แหละครับก็ไม่ต้องไปคิดที่จะต้องไปตำหนิอะไรกัน นะครับเปิดใจให้กว้างไว้
เออๆ
ก็เท่านั้นเองแหละครับมันเป็นสิทธิเสรีภาพแบบที่พี่น้องประชาชนจะวิพากษ์วิจารณ์กันแม้กระทั่งตอนนี้ของเราเนี่ยพี่น้องประชาชนก็สามารถวิจารณ์กองทัพได้วิจารณ์รัฐบาลได้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายอะไรเพียงแต่ว่าสื่อทางนู้นอาจจะหงุดหงิดไปนิดนึงหรือว่าตัวแทนที่เกี่ยวข้องในภาครัฐอาจจะมีบางท่านไปหงุดหงิดบ้าง แต่ในมุมของพี่นะยังยืนยันว่าเฮ้ยมันเป็นเสรีภาพส่วนบุคคลเพราะคนที่ แต่ท่านพลเอกรังสีกล่าวดุๆไปเนี่ยท่านก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรที่จะไปสั่งการกองทัพนี่ ไม่มีบทบาทอะไรที่จะไปสั่งการรัฐบาลก็คือประชาชนคนหนึ่งที่มีมุมมองเช่นนั้นใช่ครับผมครับ
อ่ะ ทีนี้ถ้า ถ้าสมมุติว่าเราเป็นพนักงานสอบสวน เสแมวกับผมเป็นพนักงานสอบสวนนี่ เราจะมีสิทธิ์ตั้งข้อสงสัยอันวาอิบราฮิมกับประเทศมาเลเซียไหมว่าเนี่ยเขาไม่ได้แสดงความคิดเห็นโดยอิสระนะ
ครับ
คือหมายความว่า อืม เหมือนกับว่าไม่ได้มีเจตนาอะไรหรอก เวลาทำอะไรทำนู้นทำนี้เนี่ย ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เสียหาย หรือจริงๆแล้วตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่ามีพิรุธ น่าจะเป็นโจรผู้ร้าย หรือจะเป็นอะไรทำไม่ดีไม่ชอบกับประเทศไทยเราอยู่ไหม
คือพอดีไอ้ฉากทัศน์คำตอบของสถานการณ์มาเนี่ยมันออกเป็นภาพลบมากกว่าภาพบวกไง เออถ้ามันออกเป็นภาพบวกเอ้ยเข้ามาเป็นตัวการจัดการเอ้ยอย่างเข้มแข็งและกัมพูชาไม่เกิดการปฏิบัติการอะไรขึ้นมาอ่ะและสื่อของมาเลเซียเนี่ยไม่เกิดความผิดพลาด นะที่สื่อข่าวมาว่าเฮ้ยไอ้ระเบิดนั่นมันระเบิดอันเก่ายุคเก่าไม่ใช่ยุคใหม่ ไม่ใช่หรอกเป็นของเก่าอ้าวตอนหลังมาแก้ตัวใหม่เออใช่เพราะคณะ เอ โอ ที บอกมันไม่เก่ามันใหม่นะผู้สังเกตการณ์เส้นบอกอ้าวแก้กันใหม่เป็นใหม่ตรงเนี้ย พอหมายความว่าไอ้พฤติการที่มันปฏิบัติออกมาเนี่ย มันปฏิเสธไม่ได้ ว่าถ้าเราเป็นพนักงานสอบสวนมันต้องตั้งข้อสังเกตไปได้ในทางลบมากกว่าบวกได้ใช่ครับผมครับ
เออ แล้วเนี่ยล่าสุดอีก อ่า อย่างที่เสแมวว่า ก็คือสำนักข่าวของมาเลเซียนะครับ ประทานโทษนะท่านผู้ชม
อืม
ผมเนี่ยรู้จักสำนักข่าวนี้เป็นอย่างดี คือรู้ว่าสำนักข่าวเบอร์นามา ท่านผู้ชมนี่เป็นสำนักข่าวแห่งชาตินะท่านผู้ชม
นั่นแหละครับ
ไม่ใช่แบบสำนักข่าวกิ๊กก๊อกนะ
นั่นแหละครับ
สำนักข่าวเบอร์นามาเนี่ยเป็นสำนักข่าวที่อธิบายท่านผู้ชมนิดนึงว่าเป็นสำนักข่าวที่เขาเนี่ยทำข่าวแบบที่เป็น
ใช่ครับ
ต้นฉบับ original ให้กับหนังสือพิมพ์มาในมาเลเซียให้กับสื่อต่างๆในมาเลเซียเขาจะเอา ข่าวจากสำนักข่าวเบอร์นามาเนี่ยไปใช้ต่อฮะ เสธ.แมว นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วบอกท่านผู้ชมอย่างนี้คือเขาคือสำนักข่าวแห่งชาติที่เป็น
คือถือว่ามีความแม่นตรงไง
original ทำข่าวออกมาเป็น original ถ้าคำข่าวทำข่าวผิดก็แปลว่าไอ้สื่อที่อื่นๆในมาเลที่เอาไปใช้เนี่ยก็ผิดไปด้วย ปรากฏว่าสำนักข่าวแห่งชาติ ทำข่าวผิด แล้วผิดไอ้ตรงท่อนวาสาที่เป็นสาระสำคัญเสียด้วย ที่บอกว่าระเบิดที่ไทยพบที่ทหารไทยขาขาดที่ห้วยตามาเลียเนี่ย ไม่พบ ว่าเป็นระเบิดใหม่ ทีแรกรายงานว่าอย่างนี้ ตอนหลังอีท่าไหนไม่ทราบมีคนไปทักท้วงหรือยังไงอะไรท่าไหน ตอนหลังแก้ใหม่จากไม่พบระเบิดใหม่เป็นพบระเบิดใหม่ คือสาระสำคัญมันเปลี่ยนไปเลยเนี่ย แล้วมันข้องใจมากกับสำนักข่าวแห่งชาติแห่งนี้ ร้อยวันพันปีไม่เคยทำข่าวผิด แล้วก็ถึงผิดก็ไม่ได้ผิดในสาระสำคัญแบบนี้ ไอ้นี่มาผิดดันที่จุดที่เป็นสาระสำคัญ เสียด้วยเนี่ยมันยิ่งตกเป็นผู้ต้องสงสัยกันใหญ่ไปเลยมะฮะ เสธ.แมวฮะ
เห็นด้วยนะและที่มันเกิดการเปลี่ยนเนี่ยก็เพราะทางฝ่ายไทยไง กองทัพบกเราปฏิเสธไปสวนหมัดไปทันทีไง แล้วก็มีรูปภาพต่างๆไปปรากฏให้ชัดเนี่ย เลยตั้งข้อสังเกตถ้าเราไม่สวนกลับเนี่ยเฮ้ยมันจะเปลี่ยนไหมเนี่ย มันจะเปลี่ยนข้อความข้อเท็จจริงให้เราไหมเนี่ย ที่เปลี่ยนเนี่ย
โอ้
ก็เพราะฝ่ายไทยเนี่ยมันสวนกลับไปไง ภาพภาษาอังกฤษเลย เห็นไหมกองทัพไทยสวนกลับปั้งภาพสีพร้อมภาพพร้อมผู้สังเกตการณ์ต่างๆปั้ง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 
อ้อ
นั่นแหละมันถึงเกิดการไปเปลี่ยนแปลงให้เรา ไม่ใช่ไปเปลี่ยนแปลงก่อนที่เราจะวีโต้โต้แย้งไปนะ เราโต้แย้งไปอ่ะถึงไปเปลี่ยนใช่ครับผมครับ
ผมเนี่ยก็ไม่อยากกล่าวหาเลยนะท่านผู้ชมนะฮะ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากว่า สมัยในอดีตผมเนี่ยทำงานอยู่ในสำนักข่าวไทย
<laughs>
อ่า
ครับใช่
ซึ่งก็เป็นสำนักข่าวแห่งชาติลักษณะเดียวกัน
เช่นเดียวกัน อสมทใช่ถูกแห่งชาติเดียวกันใช่ครับ
ที่เราผลิตข่าวต้นฉบับเนี่ยให้กับสื่อมวลชนในประเทศเนี่ยแหละนะครับ
ใช่ครับ
สำนักข่าวเบอร์นามาก็จะเป็นสำนักข่าวแห่งชาติของมาเลเซีย อันตาราก็จะเป็นสำนักข่าวแห่งชาติของอีกประเทศ เอ่อ อินโดนีเซียอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป
ใช่ครับ
คือ
ครับ
มันไม่สมควรที่จะผิดอะ แต่ว่ามันผิด แต่ว่าโอ้ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้อะ แต่ แต่ว่าผมก็สงสัยมากว่ามันผิดเอาในข่าวสำคัญ และท่อนสำคัญอีกต่างหาก เนี่ยมันเป็นไปได้ยังไง แล้วในวาระหน้าสิ่วหน้าขวานที่อันวาดันก็เป็นนายกที่เป็นบุคคลต้องสงสัยว่าจะเป็นคนร้ายจะเป็นไส้ศึกของอาเซียนอยู่อีกเนี่ยนะครับ แม่มัน มัน มัน มันมีหลายเหตุหลายเรื่องเหลือเกินนะครับ เออ เอาละ เดี๋ยวเราไปคุยกันประเด็นต่อไปเลยก็คือว่าถ้าคุณอนุทินยอมไปคราวนี้เนี่ย อะไรจะเกิดขึ้น
อ้าวมันเสียหายเลยนี่เพราะเราไม่ได้เป็นคนผิดข้อตกลงนี่ ถ้ามันซึ่งกันและกันนะเช่นมาเลเอ้ยเช่นกัมพูชาผิดข้อตกลงไทยผิดข้อตกลงเหมือนกัน เออ อันเนี้ย มันน่าจะมาเลเซียน่าจะบอกเฮ้ยงั้นต้องมาคุยกันละ อ่ากัมพูชาผิดข้อนี้ไทยผิดข้อนี้เอ้ย งั้นมา พูดจาหารือกันหน่อยสิ อ่า ตามข้อตกลงปฏิญญาที่ว่ากันไว้ เป็นไปได้แต่อันนี้ของไทยบอกเฮ้ย ไอ้นี่มันผมไม่เกี่ยวเลยนะ ผมปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดถูกต้องทุกอย่างอะ ไอ้นั่นละเมิดละเมิดไม่ว่าดิเอ้ย ละเมิดแล้วแบบมาทำให้คนของผมเนี่ยต้องเสียขากำลังพลทหารเนี่ยต้องเสียขาอีก อ้าวก็คือการลุกรานโดยใช้อาวุธ ซึ่งเข้ากติกานะของกฎบัตรสหประชาชาติข้อห้าสิบเอ็ด ที่ผมเนี่ยถูกลุกรานด้วยอาวุธ ผมมีความชอบธรรมที่จะป้องกันตนเองนะครับ โดย อะไรมุ่งสู่เป้าหมายทางทหารของฝ่ายตรงข้ามที่มาก่อเหตุได้ อันนี้มันเข้าเกณฑ์แล้วนะ และจริงๆเนี่ยสภาวะแวดล้อมของเราที่เกิดขึ้นตอนนี้ มันมีจุดที่ถูกลุกรานชัดเจนหมดไง ไอ้ทุ่นระเบิดล่าสุดอ่ะช่องตามาเลียห้วยตามาเลียปั้งนะครับที่อยู่ตรงข้ามบริเวณปราสาทพระวิหาร อ้าวแล้วที่ยังคาราคาซังอยู่อ่ะ ใช่ไหมหนองจานหนองหญ้าแก้วอ่ะ ที่มาลุกรานเราอยู่เนี่ยและเป็นการลุกรานที่หมายความว่าที่ผิดกฎหมายไปแล้วเพราะว่าเราสามารถใช้กฎหมายภายในประเทศเนี่ยจัดการอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจะกลับมาบุกรุกลุกรานอยู่อ่ะว่ายังไงอ่ะ อ้าวและที่เห็นชัดๆไงปราสาทตาควายอ่ะ เฮ้ยเป็นโบราณสถานนะ มาแปลสภาพเลยโอ้โหมาตั้งบังเกอร์ มีบันดงบันไดมีกระชงกระเช้ามีอะไร ไอ้ ตะข่ายตะข่ายรองรับป้องกันโดรนต่างๆเนี่ยอ่ะและหน้าปราสาทตาควายที่ลุกมาแดนไทยเนี่ยก็วางทุ่นระเบิดเต็มไปหมด ที่จริงพื้นที่เป้าหมายเหล่านี้ เป็นพื้นที่ที่เกิดการลุกรานประเทศไทยแล้ว ไทยมีความชอบธรรมที่จะป้องกันตนเองได้และการป้องกันตนเองนั้นมีหลายรูปแบบจะป้องกันเชิงรุกจะป้องกันล่วงหน้าย่อมกระทำได้หมดนะครับที่ตามาเลียคุณปฏิบัติการมาผมก็ป้องกันตนเองแบบมาตรการเชิงรุกแบบล่วงหน้าได้เอ้ย อ่ามาตัดลวดหนามลึกเข้ามาวางอ่าคนของเราไปเหยียบกับระเบิดเชื่อว่าไม่ได้มาวางลูกเดียวหรอกแต่พอดีเราไปแจ็คพอตโดนลูกเนี้ยแต่จริงๆเชื่อว่ามีลูกอื่นอีกนะครับ อ้าวเห็นชัดๆว่าพอมาตัดลวดหนามแล้วก็แอบย้อนกลับไปมาจ้องดูให้ฝ่ายทหารจะมาเหยียบไหมเนี่ยแล้วพอเหยียบก็ชอบอกชอบใจกันอ่ะถ้าอย่างเงี้ยเราก็อนุมานได้เลยว่าเฮ้ยจริงๆไม่ใช่แสดงว่ามีความประสงค์ที่จะแอบมาวางอีกนั่นแหละ แอบมาวางอีกฉะนั้นเมื่อแอบจะวางเนี่ยเราก็สามารถ นะประเมินสถานการณ์และเรามีบัญชีเป้าหมายของฝ่ายตรงข้ามอยู่แล้วปั้งที่ไปปฏิบัติการข่าวเป็นการพิเศษไว้เราก็ต้องหยิบมาดูเลยเฮ้ย ถ้าเกิดระเบิดมาวางตรงนี้ทุ่นระเบิดวางตรงเนี้ยหน่วยไหนวะเป็นหน่วยที่น่าจะมาปฏิบัติแน่นอนมันต้องเป็นหน่วยหน้าแนวตรงนั้นหน่วยฐานช่างตรงไหนเราก็มีความชอบธรรม ที่จะป้องกันตนเองแบบล่วงหน้าไปสกัดกั้นไปทำลายณจุดนั้นน่ะแบบจำกัดขอบเขตซะเลยตอนเนี้ยก็คงอยู่ที่วันวอในการปฏิบัติการของเราว่าจะไปปฏิบัติการเมื่อไหร่ซึ่งเรามีความชอบธรรมที่จะกระทำได้ใช่ครับผมครับ
คือตอนนี้ความชอบธรรมมาถึงขีดสุดแล้วนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ ได้เห็นพยานชัดเจนทุกอย่างปรากฏชัดว่า มันเข้ามาวางทุ่นระเบิดเนี่ยหลังวันที่ ยี่สิบหก ตุลาซึ่งไปลงนามปฏิญญาเพราะว่ามันมาวางวันที่
ใช่ครับ
เก้า พฤศจิกา
ใช่
ทหารเราก็เหยียบพฤศจิกาอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ทุกอย่างหลักฐานชัดเจนนะครับความชอบธรรมกลับคืนมาเต็มๆในการที่จะตอบโต้ทางการทหารฉะนั้นมันจะเสียหายหนักมากเลยถ้า ถ้าคุณอนุทิน บินไปกัวลาลัมเปอร์ ตามที่อันวาเนี่ยบอกว่าได้มีการคุยกันโอเค say yes กันแล้วคุณอนุทินก็ yes ฮุนมาเนตก็ yes จะมาคุยกันที่กัวลาลัมเปอร์ไม่คุยกันในไทยไม่คุยกันในเขมรเพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่ไว้ใจกันแล้วฉะนั้นก็ใช้มุกเดิมก็มาคุยกันที่มาเลเซีย แต่ถ้าคุณอนุทินไปคุยที่มาเลเซียหนนี้มันก็จะกลายเป็นในสิ่งที่หลายท่านนายทหารหลายท่านก็วิจารณ์ในคราวที่แล้วที่ไปลงนามปฏิญญาวันที่ ยี่สิบหก ตุลาในที่ประชุมอาเซียนเนี่ยนะครับก็บอกว่าเอามามัดขาตัวเองไว้ไม่ให้ใช้กำลังหนนี้ได้ปลดล็อกออกไปแล้วในการที่จะใช้กำลังความชอบธรรมมาถึงแล้วแล้วยังจะกลับไปมัดขาตัวเองอีกอ่ะอันนี้คุณอนุทินจะถูกถล่มหนักยับเยินแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยมันจะขนาดนั้นเลยไหมครับ
อ่าใช่เลย เพราะณตอนนี้สิ่งที่ประชาชนจับตาไปเรื่องเดียวนะ เมื่อไหร่จะไปจัดการมาตรการทางทหารที่เข้มข้นขึ้นต่อฝ่ายกัมพูชา ประชาชนพึงประสงค์เรื่องนี้เรื่องเดียวละ เพราะความชอบธรรมเกิดและความชอบธรรมตัวเนี้ยถ้าเป็นกรณีทวิที่เราต้องสองฝ่ายเราสามารถฉับพลันได้กว่านี้แต่ตอนนี้เอาละเมื่อมีประเทศที่สามที่สี่ที่ห้าเลยเข้ามาเกี่ยวไม่ว่า เอ โอ ที ไม่ว่าสหรัฐเข้ามาเกี่ยวแต่จากตรงนี้ไงที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคณะ เอ โอ ที ก็เป็นสักขีพยานชัดเจนละ อ่าว่าเอ้ยไอ้ระเบิดเนี่ยมาวางใหม่และเป็นของฝั่งกัมพูชา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นตรงเนี้ยเท่ากับความชอบธรรมเรามาบรรจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละเพราะว่าไอ้ประเทศที่สามที่สี่ที่ห้าก็มาเป็นสักขีพยานได้ด้วยไม่ใช่ว่าเรามาล่อกันเองสองประเทศ ฉะนั้นตรงนี้มีความชอบธรรมเราก็มีแต่เพียงปาแจ้งไปให้ทางสหรัฐทราบจีนทราบและทางประเทศที่เกี่ยวข้อง เอ โอ ที ทราบแจ้งเพื่อทราบเท่านั้นนะ ส่วนปฏิบัติการก็อยู่ที่เราว่าจะจะกำหนดวันวอเมื่อไหร่แต่ถ้าเราไม่มีการปฏิบัติการอันเนี้ยเชื่อเลยเพราะกระแสพี่น้องประชาชนมันไปถึงจุดนั้นละ เพราะว่าการจะปฏิบัติการทางทหารได้ต้องยอมรับต้องมีความชอบธรรมเป็นข้อแรกเลยเป็นข้อแรกเลยซึ่งตรงเนี้ยมันมีอยู่แล้วอ่ะการได้เปรียบจากสงครามทางทหารที่จะไปจัดการอ้าวแน่นอนเราได้เปรียบก็ช่วยไม่ได้เราก็ต้องไปจัดการสิเพราะเราได้เปรียบแต่การปฏิบัติการเราก็ยังเชื่อมั่นฝ่ายเราเนี่ยจะมีการปฏิบัติการแบบจำกัดขอบเขตเราก็ไม่ใช่ไปลุกล้ำจนลุกลามไปถึงพนมเปญหรอกแต่เราต้องไปจัดการที่ต้นเหตุที่ทำให้เราต้องมาถูกลุกลานไม่ว่าจะเป็นที่ปราสาทตาควายไม่ว่าจะเป็นที่หนองจานหนองหญ้าแก้วแล้วก็แน่นอนช่องซามาเรียอันเนี้ยสามารถปฏิบัติการได้ทันทีเพียงแต่ว่าจะตีธงปฏิบัติการวันวอเมื่อไหร่เท่านั้นล่ะใช่ครับผมครับ
คือเสธ.แมวกำลังอธิบายว่า ตอนนี้ประชาชนกำลังใจจดใจจ่ออยู่กับหน้าจอตรงนี้แล้วว่า โอ้ จะถล่มกี่โมงนะครับ
อืม
จู่ ๆ มีข่าวออกมาอีกหน้าจอหนึ่ง บอกว่า เขาเลิกแล้ว
อืม
ไม่ถล่มแล้ว <chuckles> ไปคุยสันติภาพกันอีกแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้ ดูท่าเนี่ยคงจะดูไม่จืดแน่ ๆ ดู ดู ดูจะดูไม่จืดนะครับ อืม นะครับ